ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็วันที่ 10 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคมครับ วันนี้เราอยู่ที่สวน ทุเรียนนะครับ ของแอดมินเอง เริ่มปลูกวันที่ 19 สิงหาครับผม ก็ได้เดือนกว่าๆครับ เกือบ 2 เดือนแล้ว ถึงวันที่ 19 ตุลานี้ก็จะ 2 เดือนครับผม ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ นี่ผมจะให้ดูหญ้าขึ้นแบบเพียบเลยครับ วันนี้ก็มา ตัดหญ้าครับ ตัดได้หลายร่องแล้วครับ ตัดได้หลายร่องแล้วครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอม100ต้น กล้วยหอมทอง100ต้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่มีตะไคร้หอมด้วยนะครับ เดี๋ยวมันโตเดี๋ยว ก็ขายได้แล้วครับผม นี่ปลูกหลายอย่างนี่ พริกครับแม่ ไปเพาะไว้ครับผม จะเตรียมปลูกที่บ้านครับตอนนี้ เพราะว่าอยู่แถวบ้านก็คือเขตอำเภอกันทรารม มันจะขึ้นชื่อเรื่องของ หอมกระเทียมพริกหอมกระเทียมครับผม อันนี้สวนผมอยู่ที่ทางไปเขื่อนหัวนานะครับ ถ้ามาจากกันทรารมก็ ลงมาเส้น อะไรอะ จำไม่ค่อยได้ มาตรงบ้านเม่านี่ครับผม แล้วก็เลี้ยวเข้ามา บ้านเม่า บ้าน หนองแก้วครับผมเส้นนี้นะครับ จะเป็น ถนนดำนะครับ เส้นนี้ทางไปเขื่อนหัวนา จะอยู่ระหว่างโรงปูนนี่ครับผม ถ้าใครอยากแวะมาชมนะครับ ทุเรียนก็ โดนฝนไป เยอะเลยครับช่วงเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ นี่ครับเริ่มจะแตกยอดแล้วครับผม เพิ่งจะฉีดฮอร์โมนไป 2 วันครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผม ปลูกหลายๆอย่างครับผม ได้อย่างหนึ่งไม่ได้อย่างหนึ่งหรือได้ทุกอย่างก็ ยังดีครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นี่นะครับมันเริ่ม จะแตกยอด จะไปต่อครับผม แต่เห็นว่าวันที่12 13 14พายุจะเข้า นี่ครับ อยู่นี่มัน 122 ต้นนะครับผม ทุเรียนปลูกห่างกัน8 คูณ 8นะครับ อันนั้นเขาปลูกหอมครับผม หอมแดง ส่งนอกครับ ส่งต่างประเทศ เขาจะดีลกันไปแล้วครับผม กิโลละอะไรนะ เขาบอกว่า 60 ครับ กิโลละ 60 บาท หอมแดงแบบตัดหัวนะ เอ้ย ตัดใบนะครับผม ส่งแค่หัวไป มาดูครับผม ตอนนี้ยังตัดไม่เสร็จนะครับ จะค่อยๆทยอยตัด นี่ คุณผู้ชมดูนะครับ นี่เขาบอกว่าใบไผ่มันเป็น มีสารไตรโคเดอร์มาด้วย ผมก็เลยลองเอามาดูใส่ดูสักสองสามสี่ห้าร่อง เอ้ย สี่ร่องครับผม สี่ร่อง ร่องแรก สอง ร่องหนึ่ง ร่องสอง ร่องสาม ร่องสี่ นี่ครับ สี่ห้าร่องนี่แหละ สี่ร่อง ลองดูครับผม นี่ ปีนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะ แล้วก็ไม่ฉีดสารเคมีบ่อยด้วย นี่ครับ เย็นๆแล้วนะครับผม พาคุณผู้ชมมาดูสวนทุเรียนของแอดมินนะครับ อยู่ที่รอยต่อระหว่างบ้านเปือยกับบ้านหนองแก้วนะครับ ตรงนี้ยังตัดไม่เสร็จ ทยอยตัดอยู่ครับตอนนี้ ได้เกือบ 2 เดือนแล้วนะครับผม สวนทุเรียน ลองทำเพราะอยากลองดูครับผมว่ามันจะปลูกได้ไหม เพราะว่าแถวนี้ โซนนี้นะครับ โซนกันทรารมย์ ยังไม่ค่อยเห็นครับผม สวนทุเรียน มันจะมีส่วนใหญ่จะเป็นโซนของกันทรลักษ์ครับผม มันจะเป็นดินแดง ดินภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟของเขานั่นแหละครับ นี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตข้อมูลให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้หรือไม่ได้ยังไงก็ อย่าลืมตามดูนะครับ นี่ครับผม สารที่ใช้ฉีด สารที่ใช้ฉีด อาจจะหลุดราวบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ สารที่ใช้ฉีดก็จะเป็นเอฟอสนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับผม ลองใช้ของเขา นี่ครับ นี่ แม่หว่านผักกาดครับ ผักกาด ผักชี มีทุกผักครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะครับผม วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ